โตสล็อตให้ไปซื้อแนวกิน
หาได้
ซุมื้อนี้แต่ แต่ผัด แต่ผัดท้วงว่าเป็นสล็อตนี่ซุมื้อนี้เริ่มดีขึ้นมาแหน่ครับพี่น้อง หว่างมื้อเช้านี่ผิดแปลก อาบน้ำก่อนผมฟ้าวแล่นมาขึ้นรถก่อน <laughs> เออ ไปในทางที่ปรับปรุงตัวอยู่ครับ เจ๊แว่นครับ แม่นบ่ หว่างมื้อเช้ามีเช้าเดียวครับ ลุกขึ้นมาอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวออกมา ออกมาท่าผมอยู่รถครับ สตาร์ตรถไว้ท่าผม มีคือ มี มีมื้อเดียวหั้นล่ะครับ อืม
เอา
ว่ามัน
ว่าถูกจมหลาย
ว่ามันสิฝนตกครับ
ปรับปรุงดูเจ้าของ
เออ ไคอยู่ครับ ไคอยู่
จมใหม่ซุมื้อซุมื้อมื้อใดก็จมมื้อใดก็จม
เออ เป็นนำพี่น้อง เอฟ ซี อยู่เดะ เป็นนำพี่น้อง เอฟ ซี อั่น ผู้ลางคนก็ธรรมดาล่ะครับเลาสวยว่าซั้น เว้าใส่
สวย
ธรรมดาล่ะซุปเปอร์ยาวมีเมียผู้งามเนาะว่าซั้น เว้าใส่เลาอะนะครับ เลาก็เลยอ่านคอมเมนต์นั้นเลาก็เลย ปรับปรุงตัวขึ้นมา ป๊าด คือเว้าใส่กูคักแท้ว่าซั้น <laughs> เลาก็เลยปรับปรุงตัวขึ้นมาแหน่ครับ อืม หว่างเช้าก็เลยนอน
ตัวสิ
ตื่นเช้าจักหน่อยอยู่ คนอิหยัง
คนหยังจืดยืน
จืดยืนคักแน่บัดนี้แหม
จมซุมือราซุมือเว้าซุมือ
คือนี่แหละ อีกอย่างหนึ่งครับที่ ที่ผมบ่อยากไปรับงาน ตัวใหญ่ใหญ่
เราเราเรา
ตัวที่ อ่า มัน
เราเราโดนละ
มันใช้หลายหลายครับพี่น้อง มันใช้ ใช้คนหลายแล้วก็ใช้ ถ้าใช้คนหลายนี่เมียผมจะต้องมีเพิ่มอีกครับ
เอาอีกวะ
จั่งค่อยสิพอใช้
เอาอีกวะ
เออ
อีกไหม
ถ้า ถ้ารับงานใหญ่กว่านี้นี่ต้องมีเมียเพิ่ม เมียผู้เดียวนี่บ่ทันครับ
อยากได้เมียเพิ่ม
เรื่องกับข้าวกับน้ำบ่ทัน บ่ทันเรื่องกับข้าวกับน้ำ
อยากได้เมียเพิ่ม
<chuckles>
ได้อยากได้มาสมัครเอา
<laughs> เออ
ใครใครอยากได้มาสมัครเอาเด้อ
คันเมีย มีเมียซื้อเอาบ่
ซื้อเอาทุกคนนั่นล่ะ
<laughs> บ่ ความหมายว่าเช่าไหม เมียเช่าไหม <laughs>
ผู้ใดสิมาอยู่พี่เนาะเสียสิเลี้ยงใหญ่มากไหม
บ่ เมียเช่าไหม มีบ่
เมียเซา
เออ
บ่มีอยู่บ่แต่
หือ
แต่นั่นเซายังมี
เช่าลุงยังมีแม่นบ่
เออแต่เจ้าลุงก็ยังมีเลย
เช่าลุง <laughs>
เฒ่าแล้วหนูสิไปปล่อยหนูหนูสิปล่อยแล้ว
เช่าเมีย เออ
หนูสิ
ให้เช่าแม่นบ่
แม่นแต่
ผู้ใดสิมาเช่า
สิเฮ็ดเช่าลุงเลยหารายได้เสริม
เออ เช่าลุง <laughs>
อายุก็เยอะแล้วเรา
ประกาศหาติล่ะ
เราเราเราจะไปทำธุรกิจใหม่เช่าลุงครับ
ประกาศหาคนมาเช่าติล่ะ เออ ไปนั่นแหมไปบอกเขาแหม
เอาขึ้นละ
คืนละเท่าใด
สิบบาท
อย่าแพงหลายเด้อเขาบ่เอาเดะ
เอา
<laughs> ให้ฟรีก็ยังไม่เอาเลยเนี่ย <laughs> แต่ว่ามีคันมี
ก็เอาพอดีละ
คันมีเมียเช่า มีเมียเช่าสิเช่าอยู่ พี่น้อง
มีมีมีมันต้องมีแหละ
เออ
มันต้องมีไปเรื่อย
คันมีเมียให้เช่านี่สิเช่าอยู่ สิเช่ามาช่วยเจ๊แว่น ทำงานส่วนใดที่เลาเฮ็ดบ่ทันก็ให้เลาหลบไปนะครับ ให้เลา โอ้ เมื่อยล้าบ่ทัน เซ่อซ่า สล็อต สล็อต สโลว์ <laughs> สล็อต สโลว์ <laughs> ไม่ทัน ให้หลบไปครับ ให้เมียเช่ามาแทนครับ อืม
เออหามาเลยหามาเลยฉันสิได้สำบายฉันสิได้หน้าขาวหนึ่งเลยจะได้อยู่ในห้องเนอะจะได้อยู่ในห้อง
อืม ประกาศหาช่วยแหน่ คันว่ามี
นี่ก็สิปล่อยเซาแล้วนี่เฒ่าแล้ว เช่าลุงครับ
<laughs>
ขึ้นละใหม่ๆมันก็ต้องมันผิดอยู่มันก็ต้องลงเอาแพงแน่
<laughs>
เอาเอาแพงแน่ดีปะ
ดี
ดีเด้
ดีดีดี แต่ว่าต้องต้องต้องเบิ่งผู้ผู้ที่
เก่ามาเก่ามาเก่ามามันหน่อยลงหน่อยลงเข้ากับจังไป
ผู้ผู้ที่เช่าไปแหน่เด้อ
ฮะ
เบิ่งลูกค้าให้แหน่เด้อ
สิบ่มีระดับ
<laughs> เขาเช่าไปหยังว่าติ
เราไปยัง
เช่าไปล้างส้วม <laughs> เช่าไปล้างส้วมช่วย กับไป
เอาก็ไปรถตัวเพิ่นใส่หยังก็ไปรถตัวยังไว้เซาลุงอะ
อั่น <laughs>
หารายได้เสริมเนาะบ่เอาบ่ดีเด้
อืม
บ่พอได้ใส่บ่
อืม
ปล่อยเสาจัก
บ่คือดอก
เดือนละ
บ่คือ
ฮะ
บ่คือว่ะ
เป็นหยังบ่มีแรงเฮ็ดแล้วบ่
อืม บ่มีแรงเฮ็ดแล้ว
บ่มีแรงแฮงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วบ่
บ่ บ่มีแรงแล้ว คันเช่าไปเฮ็ดงานนั้นได้อยู่ แนวเช่าไปล้างส้วมติ เฮ็ดบ่ได้ <laughs> มันเมื่อย
มันบ่เมื่อยดอกสาล้างจอบซื่อ
<laughs>
ทำแล้วปะเหลือ
ค่ำแล้ว ไปไปไปหาเฮ็ดแนวอยากแนวกิน นึ่งข้าวนึ่งน้ำไป
โอ้ย
เอ้ย
ข่อยระดับนี้แล้วมันบ่ได้นึ่งให้กินดอก
บ่ทัน ข้าวทันน้ำนี่ จั่งซี้ล่ะ
ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว
ส่ำพอได้ถามหาเมียเช่านั่นตั่ว แน่ะ ไปซื้อสำเร็จรูปมาอีกแล้ว
สำเร็จรูปแล้ว
บ่มีทางเลยว่าสิเฮ็ดแม่นบ่
เอาเฮ็ดอยู่
บ่มีทางเลยว่าสิ อั่น
มันเฮ็ดแล้วมันบ่แซ่บนี่แล้ว
เอ้ ย
บ่แซ่บก็เลยบ่ได้เฮ็ดล่ะ
มันสมควรอยู่เดะเนาะพี่น้อง
อืม
สมควรอยู่เดะที่ซุปเปอร์ยาวสิหาเช่าเมียจักคนหนึ่งนี่
เอาแม่
อย่างน้อยได้มาเฮ็ดแนวกินสู่กินก็ยังดีเดะเนาะ แม่นบ่พี่น้อง นี่คุณนายแกงถุงนี่ <laughs> คุณนายแกงถุง <laughs>
สำบายมาหอดเทศในถุงกินเลยไม่ได้ทำ
เอ้ย คนอิหยัง ไปไป
เรียบร้อยหมดแล้วเหลือแต่กิน
อืม